กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวหม้อทอดไร้น้ำมันพลังไอน้ำ Active Steam Air Fryer ที่เป็นสุดยอดนวัตกรรมใหม่ของหม้อทอดไร้น้ำมัน สามารถทำอาหารได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็น อบ ย่าง ทอด นึ่ง ก็จะได้ความอร่อยและสุขภาพที่ดี โดยนำเข้าและจัดจำหน่ายโดย Lock and Lock Thailand จะเป็นยังไงไปดูตัวเครื่องกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะมาเริ่มรีวิวกันที่ตัวของหม้อทอดไร้น้ำมันพลังไอน้ำ Active Steam Air Fryer ว่ามีอะไรให้เราบ้าง เริ่มจากสีนะคะ สีก็จะมีทั้งหมด สอง สี สีแรก สีครีมงาช้าง หรือ Cozy White สีที่สองนะคะ สีเทา Smoke Grey ส่วนตัวของหม้อทอดเนี่ย สามารถจุได้ถึง เจ็ด ลิตร และเรามาดูขนาดกันบ้างดีกว่าค่ะ ขนาดนะคะ มีความกว้าง สี่สิบ เซนติเมตร ความยาว สามสิบสอง เซนติเมตร ความสูง สามสิบเก้าจุดสี่ เซนติเมตร ค่ากำลังไฟนะคะ มีทั้งหมด สอง โหมดค่ะ โหมดแรก โหมดทอดลมร้อน หนึ่งพันเจ็ดร้อย วัตต์ โหมดที่สอง โหมดการนึ่ง เก้าร้อย วัตต์ ส่วนอุปกรณ์ในตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีตัวเครื่อง ถาดรองน้ำ ตะกร้า ตะแกรงด้านใน และถังใส่น้ำค่ะ ตัวเครื่องหม้อทอดไร้น้ำมัน Active Steam Air Fryer นะคะ ก็จะเป็นมิติใหม่ของ Active Steam Technology ที่มาพร้อมกับ Steam Function ที่ทำให้เราสามารถทำอาหารได้ง่าย และอร่อยด้วยตัวเราเองเลยค่ะ Active Steam Technology มีความพิเศษอย่างไร ตัว Active Steam Technology จะมาช่วยลดการปล่อยสารเคมีที่อันตรายต่อร่างกาย เมื่อเราใช้อุณหภูมิสูงขณะทำอาหาร และ Steam Function จะช่วยคงความชุ่มฉ่ำของการปรุงอาหารที่ดีต่อสุขภาพได้มากขึ้น ช่วยเติม เอช ทู โอ ให้กับการทำอาหารด้วย Steam Air Fryer H Healthy ได้อาหารที่ดีต่อสุขภาพด้วยการนึ่ง Two Two Way Use นึ่งและทอดทำพร้อมกัน สอง ฟังก์ชันในครั้งเดียว O One Button ใช้งานง่ายด้วยการกดเพียงปุ่มเดียว Healthy เพื่อสุขภาพที่ดียิ่งขึ้น ลดความเสี่ยงของสารอะคริลาไมด์และสารก่อมะเร็ง ผลจากการทดสอบจาก เอส จี เอส หน่วยรับรองที่ได้รับการยอมรับระดับประเทศ วิตามินอัพ การทำอาหารด้วยการนึ่ง ช่วยรักษาสารอาหารแร่ธาตุรวมไปถึงวิตามินให้ยังคงอยู่ ผักที่ผ่านการปรุงจากการนึ่ง จะมีวิตามินมากกว่าผักที่ผ่านจากการต้ม Two way use นึ่งก็ได้ทอดก็ดี ซื้อหนึ่งได้ถึงสอง สามารถทำอาหารได้ตั้งแต่การทอดไปจนถึงการนึ่ง อาหารก็กรอบนอกนุ่มในเพื่อสุขภาพที่ดี สามารถดูเมนูเพิ่มเติมได้ที่ Active Steam Air Fryer เพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ ล็อกแอนด์ล็อกไลฟ์ ดอท คอม รสชาติที่ยอดเยี่ยม พิสูจน์แล้วว่าการทำอาหารจาก Steam Air Fryer สามารถทำอาหารได้อร่อยกว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อาหารที่ได้จะกรอบนอกนุ่มใน คงความชุ่มฉ่ำไว้ได้ยาวนานมากขึ้น ไม่แห้งเร็ว อร่อยแบบสุขภาพดีเปรียบเทียบความชุ่มฉ่ำของเนื้ออกไก่ ระดับความชุ่มฉ่ำจาก สามจุดเก้า เมื่อมาใช้ Steam Air Fryer จะได้ถึง เก้าจุดเก้า จะเห็นได้ว่าความชุ่มฉ่ำของเนื้ออกไก่มีการเพิ่มขึ้นถึง สองจุดห้า เท่า ไร้กังวลการอุ่นอาหาร Steam Air Fryer สามารถคงรสสัมผัสได้เหมือนปรุงใหม่ในครั้งแรก One Button ทำอาหารที่ต้องการได้เพียงปุ่มเดียว เราสามารถปรุงอาหารง่ายกับ แปด โปรแกรมอัตโนมัติ ด้วยเวลาและอุณหภูมิที่เหมาะสม เมื่อเสียงเตือนดังขึ้น ให้ดึงตะกร้าออกมาและพลิกอาหารหนึ่งครั้ง เราสามารถตั้งค่าการปรุงอาหารได้ตามน้ำหนักหรือตามจำนวนชิ้นที่เราต้องการได้ปรับระดับตะแกรงย่างได้ให้เหมาะสมกับ Steam Function โหมดการนึ่ง ยกตะแกรงย่างด้านในให้สูงขึ้น เพื่อการหมุนเวียนไอน้ำที่ดีขึ้น จะช่วยให้ไอน้ำถูกหมุนเวียนไปสู่อาหารได้อย่างสม่ำเสมอ จากด้านบนหนึ่งครั้ง และจากด้านล่างหนึ่งครั้ง โหมดการทอดด้วยลมร้อน ยกตะแกรงย่างด้านในให้สูงขึ้น เพื่อการปรุงอาหารด้วยลมร้อนที่รวดเร็ว และกลุ่มกรอบมากยิ่งกว่า พร้อมความจุถึง เจ็ด ลิตร ปรุงอาหารมื้อใหญ่แค่ไหนก็ไม่หวั่น มีหม้อขนาดใหญ่ที่ต่อให้วางไก่สดหลายตัวก็ยังรับไหว สินค้า LocknLock มั่นใจได้ปราศจากสาร พี เอฟ โอ เอ และ พี เอฟ โอ เอส LocknLock ผลิตเครื่องครัวระดับพรีเมียม ด้วยเทคโนโลยีการเคลือบระดับโลก ไร้กังวลเกี่ยวกับสารก่อมะเร็ง มั่นใจใช้งานได้อย่างปลอดภัย ป้องกันการเกิดสนิมในหม้อทอดไร้น้ำมัน กระทะ LocknLock มีคำตอบที่ดีให้กับลูกค้า มีการใช้ตะปูสแตนเลสเพื่อป้องกันการเกิดสนิม หมดปัญหากับการหลุดลอกของสารเคลือบด้านในกระทะและตะแกรง Steam Air Fryer ใช้สารเคลือบ Hard Anodizing เช่นเดียวกับกระทะของ LocknLock ช่วยให้การใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และใช้งานได้เป็นระยะเวลานาน ฟังก์ชัน Auto Stop เพื่อป้องกันอันตรายกับเด็ก และสัตว์เลี้ยงแสนรักของลูกค้า ระบบจะตัดไฟโดยอัตโนมัติ เมื่อเราดึงตะกร้าออกขณะทำอาหาร จะช่วยให้เราสามารถทำงานได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น และเมื่อใส่ตะกร้ากลับเข้าไป ระบบจะกลับมาทำงานเองโดยอัตโนมัติ สะอาดได้มากขึ้น ด้วยฟังก์ชัน Steam Self Cleaning ใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบ นาที หลังจากเครื่องทำงานเสร็จแล้ว ให้นำผ้าเช็ดคราบน้ำมันที่เกิดจากการนึ่ง ให้เรียบร้อย ปลอดภัยไร้กังวลด้วย Steam Technology เครื่อง Steam Air Fryer มีการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเมื่อเทียบกับหม้อทอดไร้น้ำมันทั่วไป จะช่วยป้องกันความเสียหายได้ และเพื่อป้องกันความเสียหายจึงนำเทคโนโลยีที่มีการจดสิทธิบัตรมาใช้
การรับประกันสินค้า หลังจากที่แกะกล่องออกมาแล้ว ภายในจะมีคู่มือการใช้งาน ซึ่งสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้ารับสิทธิประโยชน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการรับประกันมอเตอร์สินค้า หรือการรับประกันตัวสินค้านานถึง สอง ปี ซึ่งข้อมูลทั้งหมดมีอยู่ในตัวคู่มือเรียบร้อยแล้ว
ช่วงแปะโปรหลังจากที่เราได้ฟังการรีวิวไปแล้วนะคะ เราก็จะมาแนะนำแคมเปญดีๆ ที่สำหรับคนที่สนใจในตัวหม้อทอดไร้น้ำมันรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นแคมเปญ Happy Life Anniversary สามารถทำการสั่งซื้อได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของตัวหม้อทอดไร้น้ำมันนี้ได้ในราคา สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท จากราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ทางเว็บไซต์ ล็อกแอนด์ล็อกไลฟ์ ดอท คอม และยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ยังมี free gift จากทางเว็บไซต์เป็นกล่องแก้วถนอมอาหาร ที่มีหลากหลายสีให้เราได้เลือกมากถึง สอง สี เป็นสีเทาและสีฟ้า และกล่องแก้วถนอมอาหารมีหลากหลายขนาดมากมาย ถ้าท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อได้ทางลิงก์ข้างล่างเลยค่ะ ขอบคุณที่มารับฟังวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ